เช้าครับเพิ่งลงไม้แรกเลย ทีมงานยังไม่มาไม่ได้ถ่ายคลิปเลยครับตัวนี้ นี่รอทีมงานเข้ามาจะเอาเสื้อมาให้ผมมาลงรอตอนเช้าครับ มาแล้วครับหนึ่งแต้ม มาทีมงานเรามาแล้วครับ พร้อมกับ
กับเสื้อครับ
นี่เราดูทันสมัยมากเลยนะ มีเสื้อแล้ว ไม่มาให้ทันถ่ายคลิปปลา
ของ
เร็ว โอเคขอบคุณมากครับเดี๋ยววันนี้เราเปลี่ยนเสื้อใส่กันเลยวันนี้ดูที่จะหมานไหม
แถมผ้าบัฟด้วย
แถมผ้าบัฟด้วยแจ๋วเลย สวัสดีนานานักตกปลาอย่างเป็นทางการด้วยนะครับคลิปนี้อาจจะวุ่นๆนิดหน่อยเมื่อกี้ได้มาแล้วนะครับ2ตัว เดี๋ยวถ่ายไม่ทันพอดี ครับทีมงานยังไม่มาผมมารออยู่หน้าบ้านก่อนก็เป็นปลากาตัวหนึ่งปลากระมังตัวหนึ่ง พอดีตอนนี้เปลี่ยนเสื้อเรียบร้อยแล้วครับ เสี่ยบีทเขาทำเสื้อทีมมาให้ครับเราก็จะเป็นนักตกปลาที่มีเสื้อทีมใส่เขาแล้ว เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อครับวันนี้ก็หมายหน้าบ้านเหมือนเดิมปลาก็เริ่มเข้าแล้วล่ะ ไปครับรอเหมือนเดิม ฟับเขาให้ เถียงไหม สงสัยจะเป็นพญาปลาขยง นะเยอะไปนะเดี๋ยวผมโทรตามรถเคนฮะ โทรตามรถเคนมายกไง โอ้โหดูตัวสิ
แตกเฉย
ตะเพียน
ไม่แตกเลยเนี่ยก็ดูไอ้เขียวเนี่ย
เหยื่อยังไม่แตก
เจ็บคอ
ลงเมื่อกี้แมป เหนื่อยเหนื่อย ครับตะโกกสวยๆ
ไม่ธรรมดา
เขียวซ่าครับ
หวานเจี๊ยบ
เบ็ดตัวเดียวนี่ เพราะว่าเช้าโดนปากกาตัวเบ็ด2ตัววุ่นเลย
โอ้โห โอเคครับผม
โอเคครับ ตามลุ้นตัวต่อไป ย่าง
ผมไปหิว ถ้าสักไซส์4 โลทำไงนะ
ปวดหัวเลยแหละ ว้ายกระเบ็ดคันนี้มันกินปลาเล็ก เนี่ยเบ็ดเสียบิด
โอ้ยไม่เล็กนะ
กำมังแท้ดีนะ
มันไม่ใช่กระมัง
เฮ้ยเจ้าของยังไม่มาเราเอาใส่กระชังเราไหม
ได้
มันไม่รู้นะ
ใช่มันไม่ใช่กระมังนะเนี่ยโอ่ง
กระมัง
โอเคครับ
พอได้มีตัวครับช่วงเช้า จัดไปอีก2ตัว ช่วงที่เสียบีทเขา ไม่อยู่ก็ อัดแทนเขาไปแล้วครับปลากระมัง เดี๋ยวเราว่าเราจะขโมยปลาอยู่ <laughs> แล้วไปตะโกกตัวหนึ่งกระมังตัวหนึ่งครับเมื่อกี้ พอได้ครับพอมีตัวเข้าเฝ้าหน่อยก็ ถือว่าสนุกอยู่นะครับหมายไม่ได้อ่อยแล้วก็เป็นหมายธรรมชาติแบบนี้ก็โอเคแล้วครับสำหรับปลาแบบนี้ ลุ้นกันต่อครับ ขวาครับ แล้วปลาขวาไหมนี่กระมังขวาครับกระมังขวา
เฮ้ยคุณได้ปลาอะไรอีกแล้วอะ
ลบคลิปได้ไหม
ลบไม่ทันแล้ว เฮ้ย
มันลุกข้างหน้า
หายากนะเนี่ยปลาล่องหน
มันตัวเล็กผมแกล้งปล่อยหลุดไง
โอเคโอเคครับ
มึงโยนเมื่อกี้อ่ะ โอ้โหทางเขาเลยอ่ะ
ใส่มีถังไหมมีถังใส่
เมื่อวานรอดหมดเลยไงหลายตัว
ไปชัง
นี่กระชังเซบีสน่ะ วางมือเด้อ
สวยครับเป็น คอนเทนต์เลยผมวันนี้ผมจะตกปลาสังกวาด
นี่ถ้าได้ปลาอื่นกูยึดนะ แต่ความชุลมุนทางธรรมชาติ แล้วเขาก็ได้กำลังกลับบ้านสมใจ
เขาได้มั่งไปแล้วนะ
เขาบอกเขาไม่เอาปลาอื่นเนี่ย
ก็กำลังเหลือ
เขากำลังอย่างเดียว
เหยียบขันเป็นอีก
วันนี้ก็น่าจะมี48 โลดูลักษณะการวิ่งแล้ว
โอ้มีตัวเลย นี่มัน
เบนจริง
ตัวนี้ใส่หมูสัก5 โลต้มยำ
นี่นะดูเหยื่อดูเตะ อีเขียว
มันแจ่มจริงๆเลยอีเขียวซ่าเนี่ย
นี้สู้เหยื่อพี่ไม่ไหว
เฮ้ยมีใครอะ
เด็กหนูเนี่ย ไม่เป็นไรยังไม่วัดผมถ่ายคลิปให้คุณก่อน
มีปลามีปลา มีปลามีปลา มีปลา
คนเดียวเลยคุณน่ะหลังๆเนี่ย
นี่ดูเนี่ย นี่ตัวใหม่นะ อีเขียว
<laughs> เออกูชอบคำนี้มากเลยอีเขียว <laughs> เฮ้ยแต้มเข้ามาวะเราต้องเปลี่ยนเหยื่อแล้วทำแต้มหน่อย
เปลี่ยนท่า
ดูเบ็ดก็กินไม่พอผมนะจ๊ะ
เปลี่ยนเหยื่อไม่ได้เปลี่ยนท่า
เมื่อเช้ากินอะไรมาไก่ผัดขิงหรือปลาผัดขิง
ผมกินขิงอย่างเดียวเลยครับ
<laughs> หล่อจริงๆวันนี้หล่อไม่แบ่งปันใครเลยนะเสียเนี่ย30 โลได้นะแซมตัวนี้นะ
ได้
ตัวนี้ตัวดีพี่
เฮ้ยมีไซส์นะเถียงนะแซม
เฮ้ย
อ๋อมันเกี่ยวข้าง
เฮ้ยไม่ใช่ หมวอัน
เฮ้ย หมอตาลมาไงวะ เฮ้ย
คุณปลาแปลกอ่ะ
หมอตาลแม่น้ำอ่ะ
แต่ปากเขาชี้กูแล้ว
โหมันแน่นอนจริงนะเหยื่ออะไรวะเนี่ย
อีเขียว
<laughs> โอ้ย
ไข่มุกพุ่ง
เฮ้ยแน่นอนว่ะตัวนี้ ของแท้เลย ผมตกตรงนี้มา เอาตรงนะ บ้านก็อยู่ตรงนี้เกิดตรงนี้ไม่เคยได้เลยหมอตาล แน่นอนนะแน่นอนมาก นะไม่ใช่คนธรรมดาครับ
ขี้ไปรักสุด
<laughs> ไม่คุยด้วยแล้วมันไส้ได้เยอะเกิน มาแน่มาแน่วันนี้วันเข้าเลยเนี่ย
อย่างนี้นะ ขอเกล็ดให้ดีนะ
หมุน ตัวกำลังกินเลยเนาะ
ทอด ราดพริก
ขอดเกล็ดให้ดีเลยก็ไปแช่ตู้บ้านผมไว้เอาเกล็ดไปทิ้งด้วย เป็นเสน่ห์ของการตกปลาแม่น้ำอย่างนี้ครับหลากหลายมากครับปลาเนี่ย คาดเดายากครับไม่รู้อะไรอยู่ปลายสาย เมื่อกี้นบีทเอาปลาหมอตาลขึ้นมาตัวดีมากเลยครับ จริงๆผมเนี่ยตกตรงนี้มาก็ไม่เคยได้เลยตั้งแต่จนโตเพิ่งเห็นหมอตาล ในแม่น้ำน้อยนะครับ นี่ครับเสน่ห์ของแม่น้ำลุ้นกันต่อครับเผื่อจะได้อะไรแปลกๆอีก ของอร่อย นี่ถ้าหลายๆตัวนี่ สัก10 ตัวนี่ ผัดพริกนะ จำเลย ทำอะไรนะชูชีกะทิใช่ไหม เดี๋ยวหาอย่างนี้สัก20 ตัว ตกมานี้ดีไหมข้าวมีกินทุกวัน แม่กูทำเพื่อทุกวัน
ปลามันเน้นเน้นหลุดครับ
เป็นไงกับข้าวแม่ผมแจ๋วไหม
อร่อย อร่อย
อร่อย วันพระครับตะกร้อไม่ใส่ตัวเบ็ด อาบน้ำเสร็จแล้วก็ทุ่มกว่าเผลอหลับแป๊บเดียวตื่น
กินง่ายๆครับเรานักตกปลากินง่ายๆคุณแม่ผมก็จะน่ารักครับเวลามีเพื่อนๆมาตกปลาหน้าบ้านก็จะทำ กับข้าวเผื่อทุกวัน ตามจำนวนคน ใครอยากมาตกก็ทักได้ครับ
นาเล็กมากี่คัน หนูเก็บคืนมาคันสองคัน
เดี๋ยวพอช่องเราได้1,000 ซับนะ ผมจะพาคุณสองคนไปกินนู่น ชาบูตีน้อย
กรุงเทพเลย
ไปต้นตำรับเลยแต่ต้อง1,000 ซับนะ ไปแน่ไปแน่ผมรับปาก
ต้องอัดไลฟ์เลยผมอัดไลฟ์
สงสัยอะไรย้อนกลับมาดูคลิปนี้ได้เลย เอาไว้เป็นหลักฐาน1,000 ซับอะไรมึงโทรบอกเลยปุ๊บ
ปลาหมึก10ปลาดอลลี่10
แล้วแต่ มันบุฟเฟ่นะ
บุฟเฟ่
มาอยากกินอะไรมึงสั่ง แต่ต้อง1,000 ซับนะ
อันนี้กี่ซับครับ
10
ขายแค่990
เออ
เอาติดต้นไม้แล้วเอา
ไม่มีครั้งไหนที่มันวัดไม่พันเลย
ไม่มีวันไหนที่มันไม่สร้างตำนานดีกว่าตำนานฟาร์มลุงลังนะ
ผมมากเน้นขายขำไง เฮ้ยแต่มันเป็นสั่งเขาว่าหรือเปล่า
อันนี้ก็แปลก
อันนี้ไม่ใช่กระมังอันนี้กระป๋องแต่เนี่ย
ขอสัก100 ตัว คุณได้ตัวอะไรอ่ะ
บอกแล้วว่าจะหาครบ30 ตัว
ตอนนี้ได้เท่าไหร่ครับ
หามั้ง <laughs> รวมๆเนี่ย ของอร่อย
โอเคครับ
ก็40
มันเกิดอะไรขึ้นอีกครับ
50นี่
เรียแตกเอ้า
เหนื่อยนะ
เสียชีวิตแล้ว
ไม่พลาดไม่ตกปลา
มาที่หลังยังได้ไปตัวหนึ่ง เขาบอกอย่างนี้นะเนี่ยเขาบอกไม่เล่นปลาเก็ตเขาเล่นปลาหนัง อันนี้อะไรพญาปลาสังกวาส
เข้ามาใกล้เดี๋ยวก็เห็นว่าเดี๋ยวมันเกี่ยวลูกกระตามา
เสียงน่ารักซะด้วยพอเซนเตอร์
<laughs>
เบ็ดมันเล็กมันเกี่ยวหมุนเข้ามามันก็เกี่ยวแล้ว
พญาเทโพแห่งลุ่มแม่น้ำน้อย
โอ้โหเกี่ยวตาแทบหลุด
ก็สมควรกับเวลาครับวันนี้สนุกสนานกันพอสมควรแล้วหน้าบ้าน เดี๋ยวทริปหน้าไปไหนต่อ มาดูกันต่อครับ ไปแล้วบ๊ายบาย